มึงนี่นักเคมนะเนี่ย เคมเก่งอีสัตว์
วันนี้นะคะเจ๊โดนบังคับให้มาเก็บห้องอีชะนีดูห้องของมันสิไม่รู้จะรกไปถึงไหนเนี่ยไม่รู้จะเก็บหมดหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เนี่ย เก็บ อุ้ย นี่จะจะขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะแยกมุมอันนี้จะเป็นมุมอะไร
มึงกล่องสุ่ม
อ่าอันนี้จะเป็นมุมกล่องสุ่มนะคะไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นโซนตุ๊กตานะจ๊ะส่วนมุมนี้นะจ๊ะจะเป็นพวกของเล่น figure โมเดลของอีชะนีมันนะจ๊ะแต่แบบ ไม่ต้องเก็บหรอกแค่นี้มันก็สวยแล้ว เนี่ยมุมนี้เจ๊ว่ามันก็สวยดีเลยนะมึงก็ไม่ต้องเก็บอะไรมากมายหรอกแค่นี้นิดหน่อยเอ้ยกอริลล่าน้อยเอามาของเจ๊ เฮ้ยน่ารักจริงๆเลยเอาเก็บต่อแล้วตรงนี้จะเป็นมุมสุดท้ายนะจ๊ะก็คือบนเตียงวู้เตียงไว้ใช้นอนไม่ใช่เก็บของอีชะนีไม่รู้จะเอามากองรวมกันไว้ทำไมเนี่ยและนี่นะจ๊ะเราได้เก็บของกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะจ๊ะแล้วเราก็จะเอากล่องพวกชิ้นใหญ่ๆเอามาไว้ข้างหลังแล้วก็ตุ๊กตาให้มันจัดเป็นโซนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะจ๊ะนี่เอามาวางไว้แล้วกล่องก็ turn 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 กันประมาณนี้จ้ะ
มึงจะไปไหน
อะไร
มึงทำอะไร
<laughs> อะไร
มึงยังไม่ช่วยกูเก็บเลย
ช่วยแล้ว
ตอนไหนมึงก็แค่ช่วยแบบเดินจับปุ๊บจับปุ๊บ นี่เรียกว่าช่วย
ก็ช่วยแล้วไง
ทำเป็นนี่นี่กูเก็บอยู่คนเดียว
และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมกล่องจุ่มนะจ๊ะทุกคนนี่วางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วดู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 นี่ชินจังชินจังนี่ก็ชินจังมีลาบูบูมีอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแล้วก็เอาขยะนี้ไปทิ้ง นะจ๊ะสวยงาม
มึงนี่นักเคมนะเนี่ย เคมเก่งอีสัตว์
และตรงนี้ก็จะเป็นมุมของเล่น figure โมเดลเหมือนที่ฉันพูดไปในอ่าอันแรกนะจ๊ะนี่มุมของอิชินีจัดสวยแล้วแทบไม่ต้องจัดอะไรเลยระวังของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆ
กูไม่น่าพามึงมาเลยจริงๆ
และนี่ก็คืออาณาจักรของ ของเล่นของอิชนีที่เราช่วยกันเก็บมาดูเป็นไงทุกคนเออเจ็บโอ้ยขอโทษทีพอดีแบบมองไม่เห็นไงมาเลยติดนิดหน่อย อ่าและนี่ก็คืออาณาจักรของอิชนีมันนะจ๊ะเป็นไงนี่เตียงและนี่ก็มุม figure และนี่ก็ art toy ข้างหลังตรงนู้นไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่ามันจะเป็นมุมเก็บของทั่วไปกระจุกกระจิกนะจ๊ะทุกคน อ่าสวยงามใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อ ก็เอออะไร
คำพูดมากมาย ความหมายกูทำอีสัตว์พูดอยู่นั่น
อะไร
กูก็เก็บงกงก
เอาก็อัปเดตให้คนดูเขาดูไงแล้ว
มึงนี่เอาปากทำงานจริงๆนะอีเจ๊
เอาก็กลัวอัปเดตไงว่ามึงแบบขั้นตอนไหนไปไหนไปทำอะไรบ้างงี้ไง
ไม่ต้องมึงต้องช่วยกูทำเนี่ยเก็บเสร็จแล้ว
มาขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับบ้านกันนะจ๊ะ
อีสัตว์